สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มาเก็บ รอย <laughs> เชฟหน้าใหม่ครับ งานขึ้นถนนดินธรรมดานี่แหละครับไม่ได้ นี่แหละครับ วันนี้หรั่งเกรดเดอร์ เชฟหน้าเสร็จไปแล้วครับ ก็ รดน้ำ รถบด <laughs> เขาอาจจะไม่รู้ครับ เวลางานที่เราเชฟหน้าเก็บ ผิวเสร็จแล้วอ่ะ หรั่งเกรดเดอร์ก็จะ ไม่ให้รถน้ำ รถหนักอะไรนะครับวิ่งผ่าน มันจะเป็นรอยครับเป็นรอยแล้ว ผิว จราจรเรามันจะ ดูไปไม่เนียนครับ ก็เป็นงานถนนดินธรรมดานี่แหละครับ งานถนนดินธรรมดา ก็ความแน่น ความอะไรเขาก็ไม่เน้นเท่าไหร่ครับ แต่พอมันเป็นรอยมาเราก็ต้องมาเชียบหน้าใหม่ครับให้มันเนียน เขาอาจจะไม่รู้ครับเมื่อกี้หรั่งเกรดเดอร์ก็บอกไปแล้วแหละ เวลาเนี่ยครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะเป็นคนสไตล์แบบนี้ครับ เวลาเก็บ ผิวเก็บหน้าเสร็จ ก็จะไม่ให้รถหนักวิ่งผ่านแม้แต่รถน้ำเราเองก็ไม่ให้วิ่งผ่านครับ เขาก็ด้วยความหวังดีมั้งครับ เขาก็รดน้ำไป รอบหนึ่ง แล้วรถบดล้อเหล็กเราก็เหยียบ ติดล้อครับ เหยียบล้อเหล็กเราก็เหยียบดินติดล้อ แล้วมันก็จะเป็นผิวตะปุ่มตะป่ำครับผิวไม่เรียบครับ เวลาเขามาตรวจงานมันก็จะ ไม่ผ่านครับเขาก็จะให้มาเช็ดหน้าใหม่ให้มาปรับผิวใหม่ เพื่อนๆ เอฟ ซี หรือท่านใดที่ ขับรถเกรดเหมือนหรั่งเกรดเดอร์ ก็น่าจะรู้ครับว่า <laughs> การที่เราเก็บผิว เสร็จแล้ว เราก็จะไม่ให้รถหนักวิ่งผ่าน รถเราเองครับ ไม่ให้วิ่งผ่าน มันเป็นทางถนนดินธรรมดานี่แหละครับมันก็ใน อยู่ในเขตป่าในอะไรเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ล้อเหล็กก็จะติดล้อเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างนี้ครับ เราก็ไม่เสร็จสักทีแล้วครับเราก็เกรดอยู่เงี้ยทั้งวันครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่เสร็จสักที ฝาเปื่อยครับ ฝาไกล ล้อเรียบสั่นสะเทือนล้อเรียบ ฝาเปื่อย วันนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็มาทำงานวันสุดท้ายครับวันสุดท้ายของปี ปีหน้าก็ว่ากันครับ ว่าหรั่งเกรดเดอร์จะไปทางไหน <laughs> เราทำงานถ้าเราทำงานกับคนรู้ รู้งานเข้าใจงานเราก็ ไม่เหนื่อยครับ แต่ถ้า คนไม่รู้งานไม่เข้าใจงานเราก็จะเหนื่อยหน่อย เหนื่อยหลายอย่างครับเหนื่อยที่จะบอกเหนื่อยที่จะสอน ถ้าคนรับฟังก็ดีไปครับคนเราบอกแล้วไม่รับฟัง <laughs> หรั่งเกรดเดอร์ก็ไม่ค่อยอยากจะบอกเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากจะ บอกไม่ค่อยอยากจะสอน ไม่ค่อยอยากจะพูด ถ้ารับฟังก็ดีไป นี่ครับเขตแดนครับดู <laughs> เอฟ ซี ก็น่าจะจำได้ครับตรงนี้ที่หรั่งเกรดเดอร์เอาไมโครมา มาดึงดินกลับ ถ้า เอฟ ซี ที่ ติดตามหรั่งเกรดเดอร์คลิป คลิปก่อนหน้านู้นครับ เขตแดน ตรงนี้ก็มันทำ นายกระเดือก็ทำเสร็จไปแล้วครับแต่ต้องมาเก็บรอย รถน้ำรถบดที่ บดแล้ว มันติดล้อล้อเรียบครับเป็นตะปุ่มตะป่ำมันก็ดูไม่สวยครับผิวก็ไม่เนียนครับ เรื่องก็มาเก็บใหม่อีกรอบหนึ่งตรงนี้ เวลามันงานมันไม่ผ่านมามันจะ เราจะโดนตำหนิครับ เรา เราเป็นคนรับผิดชอบงานครับ งานไม่ผ่านก็รถเกรดครับ <laughs> รถเกรดครับเป็นคนรับผิดชอบ รถน้ำกับรถบดก็ เราไม่บอกเขาเอง เราก็จะโทษเขาไม่ได้หรอกครับ เราไม่บอกเขาเอง ในเมื่อเขาไม่รู้ เอาครับคลิปนี้ก็ขอจบตรงนี้นะครับ <laughs> จะเสร็จก็ไม่เสร็จครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ